สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะส้มจะมีสิ่งดีๆมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้อยู่นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นทำขนมขายนะคะ เราควรที่จะมีวัสดุและก็อุปกรณ์อะไรบ้าง ที่จำเป็นเป็นสิ่งเริ่มต้นที่เราจะนำไปทำขนมขายได้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าอยากที่จะทำขนมขายก็แนะนำเมนูแรกอาจจะเป็นเค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยน้ำว้า เมื่อเราทำเก่งทำคล่อง เราจะต่อยอดไปเป็นขนมเบเกอรี่ เค้กต่างๆได้เลยค่ะ โดยที่อุปกรณ์ที่ส้มจะแนะนำนะคะ เป็นเบสิกพื้นฐานของการทำขนมที่สมควรที่จะมีจริงๆค่ะ จะใช้เป็นอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าเราอยากที่จะมีอาชีพเสริมนะคะ เราก็ควรที่จะลงทุน เชื่อว่านะคะมันจะไม่ได้แพงมาก จับต้องได้จริงๆค่ะ หาซื้อมาไว้แล้วเราก็จะทำขนมได้หลากหลาย ขายตรงขายเอง หรือนำไปฝากขายตามร้านค้าต่างๆได้เลย ร้านขายของชำร้านก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะ ขายตามหน้า Facebook Line ได้เหมือนกันค่ะ รวมไปถึงนะคะ เราอาจจะเดินขายไปนั่งขาย ถ้าเรามีตลาดสด ตลาดโต้รุ่งแบบนี้นะคะ ไปตั้งโต๊ะขายได้เลย เมนูที่แนะนำเมนูแรกจริงๆ ก็น่าจะเป็นเค้กกล้วยหอม หรือว่าเค้กกล้วยน้ำว้าเนื่องจากรับประทานง่ายทุกเพศทุกวัยรับประทานได้ แล้วก็ทำง่ายค่ะ อุปกรณ์ไม่เยอะค่ะ แนะนำเลยนะคะ ในช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดมีวิธีทำให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเบื้องต้นในการทำขนมเบเกอรี่ขายค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับส้มด้วยนะคะ มีอะไรก็เม้นมาสอบถามพูดคุยกันค่ะ เพราะว่าส้มก็เป็นมือใหม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็เริ่มต้นเจอปัญหาเจออุปสรรคในการทำขนมต่างๆ นานาเลยค่ะ ด้วยตนเองเลยค่ะทำขายนะคะ ส้มทำขายจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามือใหม่เริ่มต้นทำขนมควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตัวแรกค่ะที่จำเป็นก็คือเตาอบนั่นเอง เป็นเตาอบไฟฟ้านะคะ เตาติ้งนั่นเอง ส้มซื้อมานะคะ เตานี้ 60 ลิตรค่ะ 1,990 บาท ซื้อที่แมคโครค่ะ ตัวต่อมาที่เราจะต้องมีก็คือตะกร้อมือค่ะ ตัวนี้ 20 บาท 25 บาท ตามร้านทุกอย่าง 20 ได้ค่ะ ช้อนตวงค่ะ ที่ร้านทุกอย่าง 20 บาทเช่นเดียวกัน พายซิลิโคนค่ะ มีที่ร้าน 20 บาทเหมือนกัน ชามผสม ราคาไม่แพงเลยนะคะ หรืออาจจะใช้ของที่เรามีในบ้านได้ ตัวต่อมาเป็นตาชั่งดิจิตอลค่ะ ต้องมีนะคะจำเป็นจริงๆ การทำขนมจะต้องชั่งตวง ต่อมาเป็นถาดอบขนมค่ะ ถาดรองอบนั่นเอง ตะแกรงเพื่อที่จะรองขนมให้เย็นสนิทค่ะ ต่อมาเป็นถ้วยจีบค่ะ อาจจะใช้ 2 เบอร์ 3219 ขาย 10 บาท 2616 ขาย 5 บาทค่ะ กระดาษไขค่ะ ถ้วยจีบกระดาษนั่นเอง ถ้วยจีบกระดาษจะใช้คู่กับถ้วยจีบอลูมิเนียมนะคะ อุปกรณ์ที่เรามีจำเป็นยังไงนะคะ เริ่มต้นการทำขนมจะต้องชั่งตวงวัด วัสดุให้เป็นตัวเลขเป็นกรัมเป็นออนเป็นมิลลิลิตรได้นะคะ โดยใช้ตาชั่งดิจิตอล จากนั้นใช้ชามผสม ใช้ตะกร้อมือในการผสมนะคะ ผสมเสร็จแล้วเราจะนำมาใส่ถ้วยจีบค่ะ ถ้วยจีบอลูมิเนียมที่ส้มใช้บ่อยจะเป็น 2616 ค่ะ ส้มขายอยู่ที่ชิ้นละ 5 บาท ใช้แบบนี้เลยค่ะ เราจะนำไปรองใส่กับถาดอบนะคะ จากนั้นถ้วยกระดาษแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระดาษ ตัวนี้จะเป็นกระดาษไขนะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ กระดาษเฉยๆก็จะถูกกว่าค่ะ แพ็คหนึ่ง800 ใบเนี่ย 45 บาท แต่ถ้าเป็นกระดาษไข 800 ใบก็จะอยู่ที่ 70 บาทค่ะ การใช้เราก็จะนำกระดาษออกมาแบบนี้ แล้วก็วางใส่ถ้วยจีบอลูมิเนียม จากนั้นจะตักเค้กของเราใส่นำเข้าอบค่ะ อบออกมาแล้วเราจะนำขนมของเราออกมาพักที่ตะแกรงแบบนี้ให้เย็นก่อนที่เราจะไปบรรจุภัณฑ์ไม่ว่าจะใส่เป็นกล่องหรือเป็นถุงจีบนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญจริงๆที่ส้มนำมาแบ่งปันในวันนี้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วัสดุอุปกรณ์มีไม่กี่อย่าง ส่วนสูตรทำขนมเราก็หาได้ตาม YouTube ได้หรือในช่องส้มก็มีนะคะ เค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยน้ำว้าที่เห็นอยู่นี้นะคะ ส้มขายอยู่ที่ชิ้นละ 5 บาทเท่านั้นค่ะ อร่อยขายได้จริงค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้หรือทำเอาดีๆ เป็นอาชีพหลักเลยค่ะ หาเลี้ยงครอบครัว จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้จริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ